เฮ้ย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 มึงเอาแดงด้วยเหรอเฮ้ยโอ้โห
เด็กเว้น
เฮ้ยเอา buff กูอีกแล้วโอ้ยทั้ง buff ทั้งโอ้โห โอ้ยมึงจะเอาแดงกูด้วยปะเนี่ยแม่งเอ้ยอ๋อนี่คือนักแข่งเหรอเป็นนักแข่งแล้วทำแบบนี้เหรอ สวัสดีครับผมคือแบลลี่อเลนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปลุยใน rank Supreme หลังจากที่ผมได้ทำคลิป The Flash ไปในครั้งก่อนวันนี้ผมเลยจะมาเล่นให้ดูเลยว่ามันจะเล่นไหวไหมบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้อัด take เดียวพอเพราะขี้เกียจอัดเพื่อให้ทุกคนได้คิดวิเคราะห์แยกแยะว่าตัวมันเก่งหรือไม่ไปดูกันเลยครับผม โอ้เชอหวานเจี๊ยบเจอคู่ปรับแบทแมนด้วยโจ๊กเกอร์แกไม่รอดแน่ใน rank Supreme เชต่อยหน้าแกให้ยับต้องขอบอกก่อนเลยนะครับทุกคนว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากถ้าอาจมีเสียงฝนเข้าก็ต้องขออภัยมาณที่ตู่เอ้ยมาณที่ดีด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าในเกมนี้ใน rank Supreme จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับผม มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า The Flash ใน rank Supreme มันจะเป็นยังไงผมบอกเลยว่าหวานจ้าบเดี๋ยวผมขออนุญาตออกของ jungle มาก่อนนะครับแล้วก็ผมก็จะเริ่มฟาร์มแดงก่อนนะครับทุกคนเผื่อแบบเราได้ต่อย slow อะไรแบบนี้นะครับผมใน buff แดงนะแล้วทีมตรงข้ามนะครับเขาเป็นคีล่า jungle ด้วย มาเลยพี่ให้หมดแค่นั้นแหละไม่ว่าจะ rank ไหนพี่ก็จะต่อยให้ยับบอกแค่นี้เขามีแต่อะไรนะแพนด้าย่ำกำหม่อมนี่ The Flash ต่อยกำหม่อม ดูต่อยทีหน้ายู่หมดอะผมบอกแค่นี้บอกเลยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบกลางสองครับสยองขวัญอย่างแน่นอนเฮ้ยเดี๋ยวนะแวนอุ้ยทีมตรงข้ามมีแวนด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยเล่นได้นะเล่นได้เล่นได้เล่นได้ เล่นได้เล่นได้เนี่ยเล่นได้เนี่ย เล่นได้เล่นได้เล่นได้ เล่นได้เพื่อนเล่นได้เพื่อน ก็มาดิ ห่อเชอหวัดจ้าบดูเป็นไงดูเป็นไงครับคุณดู The Flash เป็นยังไงครับแค่นั้นเป็นยังไงครับโอ้โห มาแล้วตัวเลขคุณดูเฮ้ยเวอร์จัดโอ้โหแล้วผมก็ต้องเป็นรองเท้าเจาะเวทต่อเลยนะครับทุกคนเอาว่ะอย่างเอาผมบอกแค่นี้แหละเป็นคุณจะอดใจไหวเหรอผมถามก่อนมันไม่มีใครอดใจไหวหรอกครับกับ The Flash น้องเอกไอคลิปที่แล้วอ่ะผมอาจจะเล่นแบบ rank น้อยไงเดี๋ยวเกมนี้คุณดู rank Supreme แค่นั้นแหละคุณจะได้เห็นถึงความโหดว่า The Flash ของผมมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราเล่นกลางต่อครับทุกคนอันนี้เล่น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 ใส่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  ใส่หมดไม่สนได้ว่าลูกใครใส่หมดใส่หมดใส่หมด แล้วผมแล้วมัน flick แล้วมันโอ้มัน flicker อ่ะโอ้มันจะได้อยู่แล้วอ่ะ เนี่ยแหละครับอย่างที่คลิปก่อนตอนที่น้องเอกเล่น The Flash บอกนะครับว่าตอนที่เรากำลังจะกลับร่างถ้าเราโดนใบหรือโดน stun มันก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าน้องเอกกดไม่ทันนะ skill อ่ะคือกดกลับทันแต่โดนใบครับ มันก็เลยกลับร่างเงาไม่ได้ไม่ใช่ร่างเงาไอ้นั่นมัน murad ไม่ถึงกลับร่างของเราอะครับโอ้เธอหวานเจี๊ยบได้อยู่ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่ล่ะกดแวนเยอะๆกดแวนเยอะๆกดแวนเยอะๆเดี๋ยวผมไปบนก่อนครับทุกคนเดี๋ยวผมจะออกมาเป็นไอ้นี่ก่อนนะครับผมบูมติ๊กต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะออกมาเป็นบูมติ๊กก่อนนะครับทุกคนอันนี้บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบครับบูมติ๊กพี่มาแล้วน้องแค่นั้นแหละพี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้องแล้วพี่ก็ปั่นไงแล้วพี่ก็ขอกลับล่างแค่นั้นแหละแล้วพี่ก็วิ่งช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยใจเย็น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 ครับใจเย็นอย่าใจเสีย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 เพิ่งใจเสียครับทุกคนเกมนี่มาแค่ต้นเกมครับคุณใจเย็นก่อนพลังของ The Flash มันยังไม่เฉิดฉายในเกมนี้ใจเย็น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 ล่างล่างล่างกดเยอะๆ เรียบร้อยเรียบร้อยอย่างนี้ เรียบร้อย กดแวนเยอะๆกดแวนเยอะๆเอามันเยอะๆมึงเล่นแวน offlane มึงก็ต้องโดนต่อยอย่างเงี้ยแหละครับแค่นั้นเขาเรียกว่าต่อยกำหม่อมแค่นั้นแหละคุณรู้จักคำว่าต่อยกำหม่อมไหมน่าจะได้ด้วยครับเพราะว่ามัน4 นาทีแล้วครับผมตอนนี้แวนตายไป3ตัวแล้วนะครับผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบอย่างแน่นอนแค่นั้นแหละใจเย็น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 อย่าใจเสียเกมมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับขอฟาร์มก่อนที่ผมอาจจะพูดดังหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่า อะไรอะต่อย auto มึงต่อยไปไหนอะงงว่ะไอไม่เข้าใจว่าต่อย auto ไปไหนโอ้ยเดี๋ยวเราต้องเอามังกรครับเอามังกรดีกว่าเดี๋ยวเราขึ้นมาเป็นบูมติ๊กเลยนะครับทุกคนอันนี้มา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 เพื่อนมาไหมเพื่อนมาไหมเพื่อนมาไหมแค่นั้นเพื่อนมาไหมแค่นั้นเออสวยสวยครับไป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  เฮ้ยไวโอโอ้โหหมดป่าแล้วมั้งอะเพื่อนหมดป่าแล้วมั้งคลิป2ตัว <laughs> โอ้โหโหดเชอหวานเจี๊ยบเฮ้ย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 มึงเอาแดงด้วยเหรอเฮ้ยโอ้โห เด็กเว้นมึงเอาหมดเลยว่ากันเถอะป่ากูอ่ะเพื่อนมึงเกรงใจไอ้นี่หน่อย The Flash หน่อยครับผมแบรี่อันเลนนะ นี่ไงล่ะโอ้โหมันเอาป่าไม่เกรงใจผมเลยคือถ้ามันเอาตัวเล็กอ่ะยังพอรับได้นะมันเอากูไป3ตัวเลยด้วยซ้ำมึงก็เวอร์เกินเกมต้อง bug แน่ๆกูดูทรงแล้วเดี๋ยวผมจะออกมาเป็นสปุกกี้มาร์คพาปายาปอกป๊อกก่อนนะครับทุกคนนี่ไงตายไปเดี๋ยวผมได้สปุกกี้มาร์คครับผมจะออกรีอาร์เบซิ่งนะครับทุกคนรีอาร์เบซิ่งต้องขายออกครับได้อยู่ได้อยู่ผมมี ulti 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 มาดิจังหวะตกหลุมรักเป็นโอ้โห800เลยเหรอ แรงจัดเอาอีกแล้ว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 ไม่ให้เราไม่ให้หรอก เราไม่ให้ แค่นี้แหละเราบอกเลยว่าเราไม่ให้ late game อ่ะค่อยเอาต้นเกมกูขอก่อนแล้วเมื่อไหร่เขาจะตีมังกรตี Dark Slayer ให้เอกทีวะเนี่ยเอาตายไปเลยเอาเรียบร้อยนี่ไงนี่ไง อุ้ยตายแล้วสูเกมนี้ไหวปะวะเราจะตี Dark ได้ปะวะเราจะตี Dark ได้ปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหแล้วคีล่ามันอยู่ buff แดงเองตั้งแต่ตอนไหนสวยแล้วแบบนี้ใครสวยอะผมบอกเลยเกมตึงแล้วครับเกมตึงแล้ว เกม โอ้โห ไอ้ มึงเอา buff กูไปหมดเลยอะโอ้ยอย่าพึ่งเอา buff กูได้ไหม อย่าพึ่งเอา buff ผมได้ไหมกูขอร้องแหละโอ้ยยังไม่ครบเลยป่ามึงเลิกก่อนได้ไหมอ่ะไอ้เหี้ยมึงคิดว่ามึงแบกคนเดียวหรอกูถามแค่นี้ไวโอมึงคิดว่ามึงแบกคนเดียวหรอฮะมึงเล่นคนเดียวไงฮะกูถามแค่นี้ stack กูยังไม่ครบเลยเนี่ย โอ้ย creep เล็กกูก็โดนเอาอีกโอ้ยไอ้ผู้เล่นระดับสูงไอ้ผู้เล่น supreme ไอ้เวนแม่งเก็บ stack แป๊บป่ากูหมดแล้วเนี่ยหมดป่าเลยเนี่ยดูดิ stack กูยังไม่ครบเลย10 นาทีแล้วเนี่ยนี่เอ้ย ทั้งแดงทั้งฟ้าแม่งเอาไปหมดอะตอนเนี้ยไม่ต้องป่ากันแล้วสกอร์ผมไม่เคลื่อนเลยครับทุกคนตอนนี้คือแบบการเงินผมเหมือนแบบโดน starve หยุดเอาไว้อะเฮ้ยเอา buff กูอีกแล้วโอ้ยทั้ง buff ทั้งโอ้โห โอ้ยมึงจะเอาแดงกูด้วยปะเนี่ยแม่งเอ้ยกูยัง stack 28อยู่ขอด้วยใกล้ๆโอ้ย29แล้วเจอ ไม่ให้ มึงเล่น jungle ไหมมึงไปป่าไปมึงก็เลือก jungle ดิวันหลังอะมึงก็เลือก jungle แค่นั้นแหละไวโอเลตคือเอาตรงไหมถ้ามัน late game นะเว้ยคือผมให้มันอยู่แล้วทุกคน get ป่ะแต่คือมันเอากูตั้งแต่กลางเกมอะคือแบบมึงให้กูเฉิดฉายบ้างครับโอ้ยแม่งมึงจะเอา buff ทุก buff ไม่ได้เนี่ยแล้วก็ตายเห็นไหมแล้วมันก็ตายโอ้ยกูเชื่อเขาเลย ADC ก็รู้ปะดิเหี้ยถ้า late game ผมให้มันอยู่แล้วผมบอกเลยไอ้นี่มันแบบมึงเอาตั้งแต่กลางเกมเลยเหรอวะมึงแบบมึงคิดว่ามึงเป็นใครมึงจะเล่นคนเดียวไงฮะกูก็เป็น jungle กูก็ต้องมีเงินล้วงไหมถูกต้องป่ะ นี่เอ้ยปวดหัวเลยว่ะเอกต่อยแบบโคตรแรงอ่ะครึ่งหลอดอ่ะผมบอกแค่นี้เอกต่อยทีครึ่งหลอดอ่ะต่อยแรงจีไปชนีจ๋าเจอกันแบรี่อเลนไม่ถูกใจสิ่งนี้แม่งเอา buff กูไปหมดอะไวโออะขอให้เจริญเจริญร่ำรวยแล้วกันนะ ขอให้เจริญเจริญร่ำรวยอ่ะแค่นั้นแหละ อุ้ยอุ้ยอย่าบอกนะ
บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา
ชีวิตแม่งเอ้ยหวานเจี๊ยบเลยเกมนี้คือมันไม่ได้เล่นยากผมบอกตรงๆนะทุกคนเกมเนี้ยมันไม่ได้เล่นยากเพราะทีมตรงข้ามนะเอาตรงแต่มันเล่นยากเพราะทีมตัวเองอะผมพูดแค่นี้ครับคือถ้าคุณดูคลิปแล้ววิเคราะห์แยกแยะได้ก็จะขอบคุณมากนะครับผมจริงๆคือผมมองว่า The Flash เกมเนี้ยผมว่าไหวนะเว้ยเอาตรงปะแต่คือแบบเหมือนการเงินเอกมันหยุดนะครับ get ไหมคือแบบมันเอาผมไปส่อง buff เลยอะ get ปะคือแบบกูไม่รู้จะพูดยังไงแค่นั้นดูเงินผมโอ้โหมันจะแพ้เอาเนี่ยแล้วผมจะมีเงินไปล้วงใครจอเกาะยังไม่ได้เลยเดเดมยังไม่ได้เลยเดเดมอะไปด้านล่างดีกว่าไปหาเงินก่อนทุกคนตอนเนี้ยเกมมันตามแล้วผมบอกเลยตอนเนี้ยนะแล้วอะไรเนี่ยอาราติกตัวปลอมตีกลางว่ะเฮียเอาวะอาราติกตัวปลอมว่ะเฮ้ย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 ได้ปะน่ะนิดเดียวเฮ้ยสวยอาราติกตัวปลอมผมต้องไปช่วยก่อนไปไม่ช่วยแล้วเอาคลิปก่อนจนกูจนเนี่ยผมได้ละแล้วผมก็จะออกไอ้นี่มาครับตาบอบนูตาบอบนูไม่ช่วยใครแล้วตอนนี้ไม่ช่วยใครทางนั้นแล้วตอนนี้ได้จะเกิดแล้วได้จะเกิดเนี่ย late game อ่ะคือผมต้องให้ buff มันแล้วแต่คือผมหมั่นไส้มันอ่ะเอาตรงปะ
กำลังไปช่วย
คือผมต้องให้ buff มันแล้วนะถ้าผมหมั่นไส้ไวโออ่ะจริงๆยี่กูหมั่นไส้ทีมกูอ่ะ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เฮ้ย mage วะเอกต้องต่อย mage วะ ต่อย mage ต่อยแวนอ่ะเฮ้ยเพื่อนจะใส่4 ต่อ 5มึงใส่มึงคิดได้ไงวะ 4 ต่อ 5มึงใส่อ่ะมึงคิดได้ไงอ่ะเพื่อนไหวอ่ะวะโอ้โหไอ้เชี่ยถ้ารอ mage อีกนิดนึงนะผมว่าไม่น่าเสียจริงดีว่าไวโอ fight นี้ทำดีนะทำดีก็ต้องชมไวโออ่ะยิงเก็บ2ได้ครับเฮ้ยผมไม่เคยเปิด fight เลยเรื่องจริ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 งทางนั้นเรื่องจริงทางนั้นแค่นั้นแหละแล้วผมปล่อยเลนล่างเลยแล้วกันนะครับผมดีปะวะเดี๋ยวรอคลิปก่อนแล้วกันไม่ต้องรีบอย่าบ่นเยอะต่อยกันดิต่อยเลยต่อยดิต่อยใส่แล้วกูบอกแค่นี้แหละใส่กันนัวแค่นั้นครับทุกคนบอกเลยหวานเจี๊ยบปล่อยเลนล่างด้วย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
คือผมไม่มี ulti อะเมื่อกี้แล้วมันชะงักอะ โคตรโยนเกมเลยอะไอ้เหี้ยคือแบบอันนี้โยนจริงอันนี้โยนจริงอันนี้พลาดจริง ulti ผมเหลือ2 วิเมื่อกี้ <laughs> ผมลืมดู โอ้ยแม่งเอ้ยมี ulti ก่อน15 วิครับรอก่อนครับรอก่อนเงินอีก3แบบยาวมากเลยอะดัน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 แล้วเขาไม่ดันบนกันหรอไม่คือเขาไม่ดันบนกันหรอหรือยังไงเขาจะดันบนกันไหมอะคือผมไม่รู้ว่าผมติ๊กรวมตัวมานานแล้วอะผมก็ติ๊กรวมตัวมานานแล้วนะแต่เพื่อนก็ไม่มาสักทีผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับโอเคได้อยู่2 วิเล่นได้2 วิเล่นได้แวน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 อุ้ย flicker อีกแล้วโอ้ย โอ้โหอะไรอะทำไมมันแรงจังอะอุ้ยแวนโคตรแรงแรงมากแรงมากแรงมากครับแรงมากว่าแรงจัดเอ้ย Dark จะเกิด Dark จะเกิด
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เร็ว Dark จะเกิดไปตายกันทำไมครับเนี่ย Dark มันจะเกิดเพื่อนไปตายกันดิประเด็นจะเสีย Dark เอาโอ้กลายเป็นเกมตึงเฉยเลยครับทุกคนเกมนี้จริงๆผมว่าเกมนี้มันง่ายมากเลยถ้าเพื่อนเราไม่แย่งป่าเราอะแล้วเอกรวยอะพอเอกรวยเอกก็ไล่ต่อยต้นเกมกลางเกมยับยับเลยครับคือต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าฮีโร่อะทุกคน The Flash อะมันเป็นตัวที่แบบต้นเกมเก่งกลางเกมโหด late game มันก็จะ drop ๆหน่อยนะครับมันก็คล้ายๆกับ florentino อะครับที่ต้นเกมมันจะเก่งกลางเกมมันจะโหดแล้วก็ late game มันจะ drop ๆเพราะว่าด้วย ฮีโร่มัน1-1ไม่ค่อยไหวเอ้ยไม่ใช่1-1ไม่ไหวเฟอร์เรนอะด้วยมันโดนลุมอ่ะมันไม่ไหว florentino อ่ะเนี่ยเห็นปะเสีย Dark แล้วสวยจริงสวยจริงสวยจริง นี่ไงแล้วผมต่อยตายเลยอ่ะผมต่อยตายแค่นั้นเคลียร์บนก่อนครับต่อยหมดต่อยตายหมดไม่สนได้ว่าลูกใครกลางน่าจะเคลียร์ได้ครับทุกคนฟรีอันนี้กลายเป็นเกมตึงเลยครับทุกคนช็อตนี้ผมออกอันนี้ดีกว่า
ไปช่วย
ตายเกิดดีกว่าโอเคสวยครับยังได้อยู่ยังได้อยู่
โจมตีบ้านศัตรูเลย
แรงจัดน่าจะตายปะตายดิ สวยเว้ยแต่ไม่มี ulti รวบแวนว่ะไม่มี ulti รวบแวนว่ะเอ้ยสวย
Defeated. Double kill.
กิ้งยิงบนได้ปะเนี่ยไวโอกิ้งยิงบนน่ะ เฮ้ย
ถอย
ทีเดียวตายเลยโอ้โหเมดโคตรแรงถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหเสียแต่เกิดฟรีเลยเอกแรงมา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 ก สวย แล้วคือผมเสียเคียวแล้วผมเสียเคียวเอ้ยเฮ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 ้ย อุ้ยโคตรแรงเวนคือตอนเนี้ย The Flash เล่นยากมากแล้วครับทุกคนคือถ้าเราไปกด skill 2ต่อยแล้วถ้า ulti ไม่ทันนะคือตายเลยแล้วถ้าเกิดว่าเรากดวิ่งแล้วกด ulti มันก็จะช้านะครับมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะตอนนี้นะทุกคนบอกเลยกลายเป็นเกมตึงเพราะเพื่อนเราจริงๆผมบอกให้ครับทุกคนคือดูคลิปนี้ทุกคนก็ต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับว่าเกมมันตึงเพราะอะไรนะต้นเกมมาดีๆมาสวยๆโดนหยุดชะงักเฉยเลยเรื่องการเงินโหเวอร์จัดผมบอกแค่นี้และแบบนี้ใครซวยอ่ะเนียนดีกว่าวะผมเนียนได้ปะอีกเนียนได้ปะวะแล้ววะแล้วผมเนียนไงจังหวะนี้ คุณเห็นจังหวะนี้หรือเปล่าเขาเรียกว่าจังหวะเนียนไง จังหวะเนียนอะ จังหวะผมเนียนจังหวะผมเนียนจังหวะผมเนียน จังหวะผมหน้าเนียนมากจังหวะผมหน้าเนียนจังหวะผมหน้าเนียนมาก ยังไง ยังไงจังหวะนี้
กำลังไปช่วย
ยังไง โอ้ยมันกลับมาทันก่อน โอ้ย
Dark Slayer ของศัตรู
นี่ไงแล้วผมปั่นเลย flicker เหรอ แล้ว flicker ทำไมอะแล้ว flicker ทำไม เออจบดิไม่เงยมันตึงได้ยังไงวะจริงๆมันไม่ควรตึงผมบอกให้ครับทุกคนเกมเนี้ยจริงๆมันผมบอกเลยว่ามันไม่ควรตึงเว้ยเพราะว่าต้นเกมอ่ะเอกเล่นได้นะครับเอกเล่นได้แล้วแล้วกลางเกมอ่ะเงินเอกกำลังมาเลยตอนแรกเงินเอก1เว้ยแล้วผมโดนแย่งป่าจนเงินตกมา3อ่ะโอ้โหคือแบบเวอร์อ่ะเอาทั้ง buff ฟ้า buff แดงเลยอ่ะคีดป่าหายหมดเลยอ่ะเกมเนี้ยแล้วดูสกอร์ผมแบบจริงๆเกมเนี้ยผมว่าทุกคนลองดูครับทุกคนลองแบบคิดวิเคราะห์ดูว่าแบบเกมนี้แบบทำไมมันถึงตึงครับทุกคนลองแบบคอมเมนต์บอกใต้ description ครับทุกคนว่าเป็นยังไงนะฮะเจอแบบนี้คือแบบโอ้โหแล้วผมจะไปไหวได้ไงอ่ะคือไวโอไม่ใช่ว่ามันเล่นไม่ดีคือมันเล่นดีทุกคนต้องบอกงี้ก่อนต้องแยกแยะก่อนไวโอมันเล่นดีแต่ว่าคือมันแย่ง jungle อ่ะมันแย่งป่าแล้วป่าก็กลายเป็นคนที่โดนด่าดิถูกต้องป่ะเพราะอะไรทำเกมไม่ได้ไม่มีเงินไม่มีเงินเพราะว่าโดนแย่งป่าอย่างเงี้ยทั้งที่ต้นเกมอ่ะเราทำมาอย่างสวยอ่ะถูกต้องไหม มันก็เลยแบบกลายเป็นว่าแบบ The Flash เล่นยากครับในเกมนี้ที่จริงคือเราชนะตั้งแต่ต้นเกมกลางเกมไปแล้วและเราควรแบบจบก่อน15นาทีด้วยซ้ำนะครับในเกมนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับ The Flash ใน rank Supreme นะครับก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับทุกคนว่า The Flash rank นี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้หรือยังไงทุกคนมีความคิดเห็นอะไรก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับยังไงวันนี้น้องเอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้อัด take เดียวเท่านั้นนะครับทุกคนก็เลยเรียวๆหน่อยนะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมกันในวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันคอนเทนต์ต่อไปว่าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม เชื่อผมข้องใจว่ะทุกคนว่า carry เกมที่แล้วมันคือใครวะทำไมมันแบบแย่งป่าขนาดนั้นวะ XB Go Mid FLXB อ๋อนี่คือนักแข่งเหรอนี่คือนักแข่งเหรอนี่คือนักแข่งใช่ปะ อ๋อก็เลยต้องฟาร์มยับยับแย่งป่าแย่งทุกอย่างอ๋อ เขาคือนักแข่งครับ โอเค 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 เป็นนักแข่งแล้วทำแบบนี้อ๋อ ไม่มีอะไรครับทุกคนแค่อยากรู้เฉยๆว่าไวเลสมันคือใครแม่งแย่งป่ากูเก่งชิบหายเจอกันครับทุกคนคลิปต่อไปไปแล้ว